วันนี้ผมจะมาเล่น snipe ครับแต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าวันนี้มีอ่าโค้ชของ MARINO มาช่วยเดินเกมหรือว่ามาพาเดินเกมให้นะหรือว่าโค้ชเบสของเรานั่นเองนะฮะเออเป็นโค้ชที่สังกัดอยู่กับ MARINO นะหรือว่าทีมที่ผมอยู่นั่นเองนะมาดูว่าโค้ชของเราเนี่ยจะมีแนวคิดการเดินเกม การอ่านวงการจะเข้า fight การทำ fight หรืออะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าผู้มีประสบการณ์ขนาดนี้เนี่ยเขาจะพาเดินเกมยังไงนะครับใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกมนะผมขอแนะนำร้าน ThepHub เลยนะผมเติมถูกเติมไวอยู่แล้วนะสำหรับวิธีการเติมนะให้เราเลื่อนลงมา แล้วก็หาหมวดหมู่เกม Free Fire นะครับผมถ้ามึงไปเติม อาร์ วี ก็ไม่เข้า Free Fire นะครับก็เลือก Free Fire ไปเลยนะครับผมพอมาหน้านี้นะครับเราก็ต้องใส่ ยู ไอ ดี ให้เรียบร้อยนะผมแล้วก็กดเช็ค ยู ไอ ดี ดีๆนะครับผมถ้า ยู ไอ ดี ผิดเนี่ยทางร้านเขาจะไม่รับผิดชอบนะครับผมอันนี้ก็จะเติมให้ดูเลยนะ โอเค นี่ก็เอาหน้าจอเพิ่มขึ้นมาให้ดูเลยนะว่ามันจะเข้าเร็วขนาดไหนนะครับผมก็คือพับสองหน้าจอนะ อันนี้ก็เขาก็เตือนนะครับว่าถ้า ยู ไอ ดี ผิดเนี่ยเขาจะไม่รับผิดชอบนะผมรอแป๊บนึงนะครับ อันนี้ผมเปิดหน้าจอมา อุ้ยแป๊บเดียวครับ เพชรเข้าเลยครับไวมากเนี่ยแป๊บเดียวจริงๆอ่ะไม่ถึงวิด้วยซ้ำนะผม
แปดบินแล้วไม่มีเลยมันลงมันลงตอนที่มึงโดดแม่งเหลือคนคนในเครื่องบินเก้าคน
และ
เช็คหอดูดาวดิเช็คหอดูดาวเช็คสุสานเลยตอนนี้เลยเดี๋ยวมันจะได้ไม่พบเช็คเลยเช็คเลยสองสองเลยเออสองเลยนั่นแหละ
ของอยู่นี่
ไม่มี
ไม่มีบอกแล้ว
ที่โค้ชให้ทำอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คนดูดูลายวงก่อนนะว่าทำไมถึงให้เช็คแบบนี้นะฮะเดี๋ยวคนดูต้องมาดูก่อนนะว่าเราอยู่ตรงไหนกันนะครับผมตรงนี้ก็คือเราอยู่ตรงจุดซ้อมยิงนะฮะเราก็จะเช็คตรงสุสานแล้วก็ต้องเช็คหอดูดาวด้วยนะผมถ้าเกิดว่ามันมีเนี่ยเราก็จะเคลียร์ให้มันจบนะฮะก็คือเราจะไม่ให้เหลือที่ขอบวงนะผมเราต้องเคลียร์ให้หมดก่อนนะแล้วตรงนี้คือที่เราจะเคลียร์อ่าสองเมืองนี้ก็คือเพื่อเราเพื่อจะไหลลงไปข้างล่างไปลงเขียวเครื่องบินอ้อมมาไกลวงเขียวไม่ได้สุดนะผมอ้อมมาริมน้ำก็ได้นะอ้อมมาอ้อมมาให้มันอยู่บ้านเล็กตรงนี้นะที่มันติดโรงงานแล้วก็ติดวงเขียวอยู่นะผมก็คือวงหน้าที่มันจะเกิดขึ้นนะเพราะงั้นเราไปเล่นตรงนี้เนี่ยถ้าเราเคลียร์หลังมาแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีหลังตัวไหนหลุดมาได้นะถ้ามันจะมีเนี่ยก็น้อยมากนะผมมากสุดก็มีแค่ตัวสองตัวนะครับผมเพราะงั้นหลังเราเนี่ยจะสบายจะแบบไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับแต่ว่าก็มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะโอเคมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่มันก็หลายๆเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยไม่น่าจะมีหลังแน่นอนนะเพราะว่าเราเคลียร์หมดแล้วนะครับ
ไปลองเห็นดูดาวเลยนะพี่
เออเดินเลย
เฮ้ยมีขึ้นโหล
เฮ้ย
เอ้า
มากู
ตัวเดียวตัวเดียว
ผมกลับแล้วนะ
เกิดใหม่เกิดใหม่
รอ
สวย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 
ตกใจเบิร์ด
ไม่มีอะไรแล้วใช่ป่ะเฮียผมเก็บ
เกิดใหม่
Barrett ก่อนนะงั้นน่ะ
ไม่มีอะไรละ
เออ
โอเคโอเคโอเค
ไม่มีอะไรละ
ขอบคุณนะ
มีได้ไงวะ แต่ว่าไอ้เก้าคนที่เหลือแน่เลย
น่าจะเป็น น่าจะเป็นตัวเศษพี่ตัวเศษ
ไม่
หลุดมามั้ง
อูดอูด
ปืนมึงครบไหมเนี่ยปืนใหม่ได้ยังวะเนี่ย ครบละ
ผมยัง
เหรียญสองพันเหรียญอะไรเนี่ยมึงลองคำนวณนี่ต้องแลกกี่อันเนี่ยดี
ของอยู่นี่
ไม่
สองสอง
สักสองอันนะพี่สักสองอัน
แลกเลยแรมแลกเลย เออ
เห็น snipe หลุดมาบ้างป่ะ
เดี๋ยวมันดีดไป
ตกตามเชียวอะ
อืม
ไหลยาวเซเว่นเลย
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
วงเขียวอยู่ไหนอะน้องไหลเซเว่นอะวงเขียวอยู่ไหน
ผมผมก็จะเล่นผมก็จะไหลหมูอา
วงเขียวอยู่
ไปตรงนั้น
ริมน้ำแล้วเอาเอามาเล่นลงซาเลยพี่
เออเออได้
ตรงงาน งานมีเยอะคนเหยียบ airdrop พี่ โอแบตเตือนอีกแล้วน่ารำคาญ
เอ็งลงหลังอะเอ็งลงหลังก่อนนะ
ผมผมมียาฟ้าสามอันนะฮัลโหลใครยาวปะ
ขอของหน่อย
ขอหนึ่งได้ปะ ไม่มียาสักอันเลย
มาเอามา โอ้โหอยู่นู่น
เออเข้ามาทิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปไปก่อนไปก่อน
โล่งอะฝั่งซ้ายอะ
อุ้ยอุ้ยมีคนเปิดเจ็ค
มีตัวยิงเช็ค
เตรียมปักไว้ก่อน
รอก่อนรอก่อน
รอรอเช็คเราเช็คหายเราเช็คหายเข้าไปยังยังไม่เข้าใช่ปะเราเช็คหายแล้วไหล
ขอหนึ่งพี่
ไอไอโดนเอง
เล่นเลยไปไหลขวาเลย
ไอโฟกเองถือโดนไหมไหมว่า
ของอยู่นี่ไม่พบเป้าหมายในระยะ
เออเล่นเข้ามา ไอไอ้นายมึงอย่าเดินอย่าเดินหัวเอาอย่าเอาหัวนี่ตามเขาอย่างเดียวนาย
พี่ไหน ยาฟ้าหน่อยดิ
มึงดาวง่ายตามเขาอย่างเดียวพอตามไอ้โฟเองจูงไว้เลยก็ได้นาย เออตามเลยเองเ
พี่ชี้ขอยาฟ้า
เขาน่าจะอยู่ข้างบนเขา
ดินตามชิดเลย
ไปตรงนั้น
น่าจะอยู่มาคือภูมิระวังขวามือระวังด้วยในเมืองอันเดียวตัว
ไปตรงนั้น
เช็คนะ
เออ
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
ไม่อยู่
พี่ชี้ทิ้งยาฟ้าผมยัง
เออยังยังยังมา
ไอ้ยังมีดิดมึงมึงดิดเข้าบ้านเนี่ยนะปะบ้านที่อยู่ในวงเขียวเห็นป่ะน้องไอ้ข้างหลังมึงมี
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
ได้พี่ได้
ดิดสองอันเออมามามาเลยก็ได้นะเว้ยของแล้วอิ่มจัดเลยนะเว้ยน้อง
ไปตรงนั้นตรงนั้น
มามามา
พี่ติดตรงนี้ไปได้ไหมพี่
ถึงป่ะ เออถึงป่ะวะ
ไปตรงนั้น
ถึงเลย
ลองก่อนนะแรม
น่าจะถึงจะถึงอยู่
มันมีตัว
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ถึงป่ะ
เฮ้ยขยับซ้ายออกไปขยับซ้ายออกไปขยับซ้ายออกไป
ผมไม่ถึง
ใกล้ถึงเนี่ยพี่
ไปโอ้โหเหี้ยไอสัตว์มีคนนะเนี่ย
เฮ้ย
มีเหรอ
มึงต้องตั้งหลีดมึงต้องตั้งหลีดมึงต้องตั้งหลีดเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูมีดิกูมีดิ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นดีดีเข้าไปเลยดีเข้าไปเลยเข้าเข้าไปเลยเออมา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 เข้าไปหมดเลยไอ้ชิวเข้าไปเลยนะเว้ยเล่นเลยนะเว้ยเล่นเลยนะเว้ยต้องเล่นแล้วนะ
ไปเลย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 ไป ได้พี่ได้ละ
โหเต็มที่เลยสามสี่ตัวเลย
เอาเลยเอาเลย
มาละมาละ
ใช่ไหมใช่ใช่เหรอคะใช่เหรอคะ
นั่งเลยนั่งเลย
ไปตรงนั้น
ผมดึงก่อนดึงก่อนใจเย็นนะใจเย็นนะผมผมอยู่ข้างหลังนะผมอยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวผมลงขวา
แต่บนบ้านอย่าให้สไนมันโคบได้น้อง
ใช่หลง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 
เอาดิเอาดิตัวนอกอ่ะ
เดี๋ยวกูมาหน่อยหน่อย
ระวัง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  ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เดี๋ยว
ตัวลงมาแล้ว ตัวลงมาแล้ว
สวยเอาดิ
ไป
สวยตัวเดียวตัวหลังตัวเดียวแกดิเอากิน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 อย่าเสียกินกินอย่าเสีย
หมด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 
นั่นแหละ
แบบนี้
ปากไอ้บอปากไอ้บอปากไอ้บอเก็บของปากไอ้บอเก็บของ
ไปตรงนั้น
ตัวมีสไนปะ เออเจอแล้ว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 
เอาเสียดีแล้วแล้วแลกดิดไว้อันหนึ่งปะ
ของอยู่นี่ขอของหน่อย
เฮ้ยได้อยู่อันเดียวอันเดียวพออันเดียวพอได้อยู่
หลังคาโรงงานเล่นได้มีมีดีดอีกอันหนึ่งปะทันป่าวะดีดอีกอันหนึ่งอ่ะ
พี่ที่ยัง
ผมผมผมมีดินะผมมีดิ
ตามพี่
ท่าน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 
เออเอาเอาดีดอีกอันหนึ่งอ่ะ
มันได้หน่อย
โอเคพอแล้วพอแล้ว
เก็บเหรียญให้กูเก็บเหรียญให้กู
อยากได้เงินซื้อไอเทม ไปตรงนั้น
เอาไป
ตัวหนึ่งนะเฮียผมขึ้นผมขึ้นหลังคาแบบ
ถือไว้เลยถือไว้เลยผมเหลือเก้าถือไว้เลย
ไอ้แรมเดี๋ยวแรมแรมมึงมาเอาฮิวโดนฮิวก็ได้ไอ้
อุ้ยต่างมา
มาเอาให้เพื่อนเลย
โง่เนี่ยเปิดนะ
เอาเลยเอาดิเอาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเปิดเลยเออมันมันหลุดมันหลุด ปล่อยมัน
เฮียมาไงเนี่ย
มัน
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่พี่เบสให้แล้ว
ช่วยกันดูช่วยกันดูอย่าเดินอย่าเดินเอ๋อเยอะอย่าเดี๋ยวมึงมึงเช็คไว้เดี๋ยวมันก็เดินมาเอาเองแหละน้อง
ไอ้เราไม่ตัวไม่ตัวเราไม่ตัวไหนไม่ตัวไหนอย่าไปเต็มเลย
ไม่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 ตัวเย็นในดอกไม่ตัวเย็นในดอกเอ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้ว ผมว่าผม
เดินลงปะเฮ้ยเอาเอาสักคิวหนึ่งได้ปะถ้าถ้ามันโล่งอ่ะเอาสักคิวหนึ่งได้ปะ
อะไรนะเฮีย ลงลงพี่ลงลง
เอาได้ปะ นับเอาเดี๋ยวดิตัวบนอ่ะสกายเลอร์ได้ปะอย่าโลภนะเว้ยห้ามดาวนะเว้ยเราอย่าห้ามดาวนะเว้ยห้ามดาวห้ามดาวห้ามดาว
ไปดาว ไปดาว สกายเล่นได้พี่สกายเล่นได้
กำไรกำไรกำไรห้ามดาว
ดาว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 
สวยทำนี่ทำนี่ทำนี่ ครับช่วยน้องนี่
โอ้ยพี่ทำอยู่
เยอะ
ดาวสกายเล่นนะสกายเล่นนะ
โอเค
ดาว
ไม่จะเป็นช็อต
สวย ตามมาตามมาคิว
ได้คิวได้คิวได้คิว
สวยสวยสวยกำไรแล้วได้แล้วสวยแล้ว
ฮัลโหล airdrop airdrop มีนะ
แปลว่ามันมันก้ามันก้าวมาแบบนี้แปลว่ามันมีแค่ตี้เดียวคือตี้ตี้บนโรงงานตี้เดียวเฮ้ยมึงมึงเช็คมึงมึงเช็คไอ้นี่ดิหอนาฬิกาเช็คหอนาฬิกาดิเฮ้ยหอนาฬิกาขอบขอบอ่ะเออเช็คดิเช็คดิขอบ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 ที่
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวผมเช็คให้เดี๋ยวผมเช็คให้เดี๋ยวผมเช็คให้
อยู่ในวงอ่ะ เห็นปะ
ไปตรงนั้น
อ่ะเช็คดิเช็คดิ
สอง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 
ตัว
สองตัว
มีตีหนึ่งพี่ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง
โอเคโอเค
อ่า
ตีขึ้น
เอาก่อนเอาก่อนเคลียร์เลยเคลียร์เร็วเคลียร์เร็วเลยเคลียร์เร็วเลยนั่นแหละ
ปล่อยไปหลัง
จะดาวจะดาว
ปล่อยไปหลัง
เออทำตาม มาเตรียมเตรียมเตรียมดีดเตรียมดีดมามามาเตรียมเตรียมเตรียม มันขึ้นมาแล้วใช่ป่าวะตรงเนี้ย
ยูยู นายนายยู
ขึ้นไปแล้วพี่นั่นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่
ของอยู่นี่
ยูหน่อยนายนายนาย
เออมึงเบลพี่
มา
มาตั้งมาเตรียมตั้งดีนะหรอมาตั้งดีแต่กูนะ
ไม่เอาเลยไม่เอา
เออ
ตั้งดีตรงกูกูตรงกู
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเอาถือดี
ไหลไหลไหล
ดีขึ้น
ดิใครใครไม่
ขอบคุณนะ
ดีขึ้น
ถือไป
เฮ้ยหนูยังไม่นะยังเพื่อนเปิดโดนฮิวเปิดโดนฮิวเปิดโดนฮิว
ตามไปโค้งหน่อย
โอ้มันยิงกันมันยิงกัน
เนี่ยดิขึ้นขวาไปเนี่ย เออเร็วเลยตั้งดีตั้งดีตั้งดี ตั้งดีดิ
ดาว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 
ตั้งดี
ตั้งหน่อยตั้งหน่อย
โฟกดิโฟกดิ
ตั้งดีตั้งดีฉีกขวาโฟกได้อยู่ได้สวยสวยโฟกสวยเลย
ไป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 
ฝากไอ้บอลเพื่อนด้วยโฟก
เจ๊
ฝากไอ้บอลเพื่อนด้วยเนาะ
กูฉีกขวามานะ
เอาหมดเลยเว้ยเคลียร์ได้เคลียร์ได้เดินเคลียร์ได้เดินเคลียร์ฟังฟังโฟกนะ เดินเคลียร์เลยโฟกเดินเคลียร์เลยเราต้องเข้าเราต้องเข้าโฟกเราต้องเข้าเดิน
มามา มา
เรา
เดินใส่เลย
มามา
เราเราก็เด็ดเราก็เด็ดเราก็เด็ด
สวย
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
เอาดิเอาดิ
ไอ้กูโดนล้วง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 
เราพี่จะมา
สไนสไน
ข้างในข้างในอีกตัวหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเต็มเลย
สองตัว
จะมาเลยจะมาเลยมัน
ช่วยหน่อย
คมไม่ได้คมไม่ได้สวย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 
ช่วยหน่อยโหลเพื่อนสวย
อะไรอะไรพี่
มึงไปเขียว
ของอยู่นี่
เรารับเรารับยา
มึงไปเขียว
เจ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 
แล้วไม่ไม่แล้วไม่นี่แล้ว
มึงไปเขียวมึงไปเขียวมาหากูมึงไปมึงไปเขียวมาหากูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณนะ
ออกออกออกไปออกไปยึดวงยึดวงไปไปเอาวงก่อนไปเอาวงก่อนน้องไปเอาวงก่อน
สวย
มามามามีดีนะผมมีดีนะนึงนะฮัลโหล
เอาวงก่อน เดินเดินซ้ายเดินซ้าย เดินซ้ายเดินซ้ายโป๊ะเออใช่เนี่ยเอาวงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโรงงานเนี่ยน้องเดินในโรงงานเนี่ยเอาวงในโรงงานเนี่ยน้อง
เดินซ้ายเหรอพี่ โอเคโอเค เดินมาเดินมา
โป๊ะดูดูซ้ายด้วยเดินดูซ้ายด้วยโป๊ะฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมันมันเมื่อกี้มึงเออมีบ้างมองบ้างมองบ้าง
กูเข้า ผมเข้าในมาแล้วนะ ไม่มีไม่มีผมไม่เห็น
ไม่เห็นเลย
โอเครอรอวงโอเคสวยเลยเดี๋ยวมึงเล่นช้าเลยมึงลองซูมดูดิวงมันอยู่ตรงตรงเนินป่าวะเนินข้างหน้ามึงอ่ะอยู่ใช่ป่ะเนินขวา
เนินเนินพี่
เนินขวาอยู่ป่ะไอ้ตรงรถอ่ะเห็นป่ะ
ผมว่าได้นะ ผมว่า
ถ้าถ้าถ้าหลังถ้าถ้าหลังหลังคลังอะผมว่าฟรี
เออมึงมึงกดกดกดวงนี่โฟกจะไปตรงไหนตรงคางมันเล่นอยู่
ไปตรงนั้น
หลังคางอ่ะพี่
เว้ยโฟก หลังคางนี้เหรอ
อืมอืมอืม
เออเนินเนินมึงเล่นได้เดี๋ยวมึงมึงรอเล่นช้าเลยเ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เนินคางอ่ะพี่เนินคาง
ห็นเนินฝั่งขวาปะ เออนั่นแหละเดี๋ยว
เฮ้ยพี่เนินเนินขวามาเต็มเลยไหลมาสี่เลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมหลังคลังเลยพี่หลังคลังเลยสี่ตัวเลยนะเนินขวา ตอนนี้ไหลไหล
โอ้ยพวกที่เนี่ย
ถ้าเปิดดาวได้ถ้าเปิดดาวได้ก็ดีดสวนเลยเปิดเปิดดาวได้ดีดตีแม่ง
ไหลมาอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวที่พี่เปิดให้เดี๋ยวพี่เปิดให้เอ้ยผมเปิดได้นะเว้ยมั่นใจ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 
เพิ่งอย่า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 เพิ่ง
พร้อมยังพร้อมยังผมเปิดดาวได้นะ
ยังยังไม่พอไม่พอไม่พอมีดีดปะมันต้องมันต้องมีดีดตอนนี้มีดีดยัง
ผมมั่นใจผมมั่นใจ กับผมกับผมไม่ดีดกับผมไม่ดีดเนี่ยโอ้โหแล้วมันจะไหลมาหา
ไม่มี
ไม่เหรียญ
เฮ้ย
ผมปะวะ
ว่าไม่ตั้งโอ้โหไอ้ที่เราเราเอาเอากล้ามาเอากล้ามา
เนี่ยเนี่ยหลังเนิน
ไอ้โฟกที่เนี่ยเหรอเนาะ
ขวามาขวามาเข้าอ่ะโอ้โห
ยิงยิงให้เจ็บได้ป่ะพี่ยิงให้เจ็บได้ป่ะได้ได้ดิ
จะดาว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 สองจะดาวสามจะดาวสาม
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ไม่มีดีดเลยพี่ไม่มีดีดเลย
สวยสวย
เจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลย
ดันให้กูดันให้กูดันให้กูดัน
ดาวหนึ่ง
สวย
สวย
เรากูเรามุ่งนะเรากันบ้าสวยสวย
ปักขายบอลขายบอลไปโฟขายบอลไปขายบอลไปเออไอชี้ชี้ชี้รอชี้รอก่อนชี้รอก่อน
มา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  ได้ได้ได้ผมผม
ขายบอลมาดิตัวหลังอ่ะมึงปักไอ้บอลมาเลย
ผมไม่ดีนะ สกายเลอร์เพิ่มมาสกายเลอร์มา
เออระเบิดระเบิดระเบิดปาระเบิดกำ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 อ่ายิงให้ให้ชี้ให้ชี้มา
ครบอยู่ครบอยู่ครบอยู่
กำกำแรมกำหน่อย
ตอนนี้จะดาวตอนนี้จะดาวตอนนี้จะดาว
เอาดิเอาดิหาตัวนึงดิ
ขอของหน่อย
หาตัวเล่นตัวนึงดิ
ก่อแตก
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันคือรถ
ตอนนี้เจ็บมากนะ
ต้องเดินต้องเดินต้องเดิน
เดินไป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 
ใช่ป่ะ เอาขวาได้ป่ะ
ระวัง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 
มันหลังมันหลังกูจะแทงมันหลังมันใช่หลังใช่หลัง
ใครก็พอเพื่อน
เฮ้ยซ้ายมีซ้ายมี ตาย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 
สนามแม่เหล็กเลย
สวย
ไอ้เชี่ยโล่งว่ะเชี่ยตัวที
เอาได้ได้สวย
สวยพอ
ประเด็นนะรีอยู่รีอยู่รีอยู่ประเด็นประเด็นประเด็น
ได้มาได้ มามามาเล่นหลังเล่นหลัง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 
รออยู่รอล็อกให้อยู่รอล็อกอยู่เล่นเล่นตรงนั้นแหละเรื่องนั้นแหละ
เออเรื่องนี้แหละ
จะดาว
เล่นได้แล้วตัวเดียว
ไม่มาไม่มา สวย
สวย
ใช่ไหม
อย่าออกไปเล่นไอ้
สกายเลอร์สกายเลอร์สกายเลอร์
ไอ้นายนายออกมาเล่นหลังเนินแรมแรมเล่นหลังเนินแรมแรมอย่าไปเล่นเยอะแรมออกมาเล่นหลังเนินพอพอพอเล่นตรงนี้แหละ
ดาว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 
รถหลังรถรถหลังรถไปสามสามสาม สามสามหลังรถเล่นได้โพกหลังรถเล่นได้นั่งนั่งนั่งหลังรถเล่นได้น้องชายนั่นแหละสวย
ผมผมนั่งตรงนี้ฟรีเลยพี่เนี่ยตรงนี้ยืนยืนยืนฟรีเลย
เฮ้ยขอขอ
ไอ้โฟก
ไปตรงนั้น
บน หลังคา
เฮ้ย
โอ้โหวง
บน
มึงไหลขวาโป๊กไหลขวามามาไหลขวา
หลังคาไป
ไหลขวาไปไหลขวาไปไหลขวาไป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 
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วเฮ้ยพี่มึงนำมึงนำได้ว่าไปเลยมึงนำได้ว่าไป
แล้วมาดิ
ไหลไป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 
แล้วมาดิแล้ว
ลงมาเลยกัน
แล้วไหลขวาแล้ว
มึงไหนในวะก็ได้เนี่ยมันไม่เสียวเลยมึงไหนในมามึงไหน
ผมไม่ดีด ผมไม่ดีดนะผมไม่ดีดนะผมไม่ดีดนะใครก็ได้ถือดีดให้หน่อยได้ปะ
เออกูไม่เหลือ
มามามาถือดีดให้หน่อยมาเผื่อเผื่อเผื่อคนจะโอเคโอเคโอเค
กูไม่เหลือฟ้าแล้วนะ โอ้ยเต็มเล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 ยไอ้ใครได้
ไปเลยตรงไหนตรงไหนต้องเอาเราต้องเอาเราต้องเอา
เฮ้ยมึงไหนได้ว่าเหรอใครใครได้ติดลูกวะ
สกายเลอร์สกายเลอร์
พี่ชี้นั่นหน่อย
จะดาว
สวย
สวย
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
เอาหนึ่ง ดาว
สวยไปดำ
ไป
สวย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 
ตามหน่อยตามหน่อยตามเพื่อนหน่อยต้องเคลียร์หมดต้องเคลียร์หมด
เอาอยู่มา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 
เอาให้หมดเอาให้หมดพี่ชาร์จเลยพี่ชาร์จเลยพี่ชาร์จเลย
ผมโดน snipe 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 พี่ผมโดน snipe ผมโดน snipe
เจ็บเฮ้ยต้องดันเนี่ย
มันขึ้นมาสาม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โดนโดนอ่ะไอ้โดนต้องดันต้องดันให้ดันให้มันดันให้มันเดี๋ยวตีเดียวแล้ว
ไปเลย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  ผม
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ตีเดียวแล้วต้องดันให้มันต้องดันให้มันแล้วอย่าเพิ่งเล่นเยอะนะ
ไม่เหลือเศษตัวนึงพี่เหลือเศษตัวนึงเหลือเศษตัวนึงพี่
ผมรีอยู่นะผมรีอยู่นะไม่ดึงผมรีอยู่นะ
โอเคโอเค
ขอต้อมขอขอต้อมเกาะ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 
อันยาก่อนอ่ามึงต้องฉีกซ้ายฉีกฉีกฉีกซ้ายเข้าไอ้นี่ลงรถลงรถลงรถได้ปะ
มามาซ้ายมามาซ้ายมาซ้าย
ลงรถได้ปะน้องซ้ายปักปักไอ้บอลปักไอ้บอลมาปักไอ้บอล
ไปลงรถได้ปะ ผมผมรอยิงข้างบนให้
สวยสวยตีตีแล้วรอรอรอ
ฮัลโหลฮัลโหลบ้านบ้านบ้านด้านบนมีนะ
มึงระวังตัวหลังด้วย
ดูตัวหลังมีตัวหลังมีเฮ้ยไม่มีบอไม่มีบอไม่มีบอ
อ่ามองกว้างมองกว้าง ปักปักปักไอ้บอล
สายมีแล้วชุบเพื่อนดิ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 
ผมผมรอยิงข้างหลังให้ผมไม่มีบอ
โอ้ยมันเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่เหลือเหมือนกัน
ขอบคุณนะ
เข้าข้างในเข้าข้างใน
ไม่เหลือแล้วกู
จะดาว
เรายิงข้างหลังเรายิง
สวย
นอกนี้ไอ้เนี่ยนอกนี้
ข้างหลังอ่ะให้ยิงนี่ ยิงดิ
จะดาวจะดาวเจ็บมากเจ็บมาก ผมนิ่งอยู่ผมนิ่งอยู่ผมนิ่งอยู่สวย
ดาวสวยดาว สวย
เฮ้ยมูตัวไหนมูตัวไหน
กูยิงให้สไนอ่ะสไนกูยิงให้
ระเบิดมาจากไหนเนี่ย
เอาดิเหี้ย
ตัวเดียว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 
ระเบิดระเบิดระเบิดมาปักไอ้บอลทำไมระเบิดระเบิดเข้าไประเบิดเข้าไประเบิดเขียวระเบิดไหนดิแล้วมาดิ
รออยู่รออยู่
ให้ได้ให้ได้ให้ได้
เอาดิ
สวยสวยสวยตัวเดียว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกู
เหี้ย
สกายเลยให้สกายเลยเอา
กินคีนไม่เสียกินคีนไม่เสีย
ขอของหน่อย
คีนไม่เสีย มา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเดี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 ยว
ไปนึง
ไม่เสีย
สวย
เออ
แค่นั้นเว้ยน้อง
มันได้บอล
มาดิกูยืนเองไอ้เหี้ย
เหี้ย ตัวในวอลซ้ำเหลือไอ้โป๊ก
มึงดูดิ